เรื่องผีผี เรื่อง แมวผีปีศาจ ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ยศนัยนักเขียนหนุ่ม วัย 35 ปี ยังไม่มีครอบครัว ครองตัวเป็นโสดมานาน เพราะรู้ดีว่าอาชีพนักเขียนอย่างเขาต้องเดินทางไปหาข้อมูลบ่อยๆ นั่นคืออุปสรรคต่อการใช้ชีวิตคู่ อีกทั้งการเงินที่ไม่แน่นอน บางครั้งมีงานเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่บางครั้งงานก็หดหายไป จนมองไม่เห็นอนาคตว่า จะมีอีกเมื่อไหร่ เมื่อไม่มีความมั่นคงในชีวิต ก็ไม่สามารถหาหลักประกันให้กับผู้หญิงได้ จึงต้องยุติเรื่องการมีครอบครัว แม้ว่าจะมีสาวๆ มาให้ท่าเล่นหูเล่นตา เขาก็ไม่สนใจ แม่ครับ ผมจะไปหาข้อมูล เขียนนิยายต่างจังหวัด ไม่เกินเดือนก็จะกลับมาครับ ยศนัยบอกแก่มารดา วัย60 กว่าปี แต่ยังคงแข็งแรง ดูแลตัวเองได้โดยไม่เป็นภาระแก่ลูกๆหลานๆ ตามสบายนะลูก ไปถึงแล้วก็โทรมาหาแม่บ้างนะ ครับแม่ ชายหนุ่มกล่าวจบ ได้ขนอุปกรณ์ในการทำงาน ขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที ซึ่งคนเป็นมารดา ได้แต่โบกมือให้ พร้อมกับอวยพร ขอให้ลูกชายปลอดภัย สำหรับยศนัยมีจุดหมายปลายทางของการทำงานในครั้งนี้ว่าจะต้องไปที่ไหน โดยมุ่งหน้าไปยังภาคอีสาน แต่ก็แค่ประตูสู่อีสานเท่านั้น แวะเข้าตลาดซื้อเสบียงเอาไว้รับประทาน สำหรับเขากินง่ายอยู่ง่าย กาแฟ ขนมปัง แยม ปลาทูน่ากระป๋อง น้ำดื่ม และของกินเล่นอื่นๆ ส่วนอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตนั้น เขาเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ยศนัยขับรถไปตามทางเล็กๆ ลัดเลาะไปตามไหล่เขา มีอ่างเก็บน้ำที่อยากแวะเข้าไปดื่มด่ำกับบรรยากาศให้เนิ่นนาน แต่เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ จึงเดินทางต่อ โดยผ่านหมู่บ้านต่างๆ กระทั่งหยุดอยู่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง รู้ว่าทำเลที่ตั้งเหมาะแก่การทำงานที่สุด สวัสดีครับ ผมมาหาผู้ใหญ่บ้าน ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนครับ ยศนัยทักทายหญิงวัยกลางคน ใบหน้าแป้น มีฝ้าสีดำๆ ประดับประปราย บนศีรษะมีงอบครอบเอาไว้ นางใส่เสื้อแขนยาวสีดำผ้าหยาบกระด้างกับผ้าถุงลายตีนเชิงล่างสุดคือรองเท้าแตะยางหูคีบ บ้านผู้ใหญ่สนอยู่ทางโน้นคุณขับรถไปแล้วนับบ้านได้เลยหลังที่5ยกพื้นสูงหลังคาเป็นกระเบื้องสีน้ำเงินขอบคุณครับ ไม่เป็นไรจ้าหญิงนางนั้นให้ความกระจ่างแก่เขาแล้วเดินเร็วๆ แล้วเลี้ยวลงไปที่ทางเล็กๆโดยมีต้นกฐินบังเอาไว้ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้เลยว่ามีเส้นทางอยู่ตรงนั้นยศนัยขึ้นรถแล้วขับไปยังบ้านผู้ใหญ่สนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดแรกเท่าไหร่นัก อ๋อคุณมาหาบ้านเช่าเพื่อเขียนนิยายหรือครับแหมดีใจจริงๆได้รู้จักนักประพันธ์ผมคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือมากผู้ใหญ่สนวัยเกือบ60ปีศีรษะล้านตัวใหญ่พุงโตสวมเสื้อกล้ามตัวเดียวโชว์สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่เกือบเท่านิ้วก้อยเอ่ยขึ้นแก้มทั้งสองข้างที่อูมเวลายิ้มจะเปล่งราวกับเอาลูกมะนาวไปยัดเอาไว้ข้างในผมดีใจครับที่มีคนชอบอ่านหนังสือตามปกติแล้วเดี๋ยวนี้คนอ่านหนังสือน้อยมากทำให้วงการหนังสือซบเซามากเลยครับแต่ไม่ใช่ที่นี่ผมเป็นผู้ก่อตั้งห้องสมุดประชาชน โดยมีศูนย์รวมหนังสืออยู่ที่วัดแน่ ดีเลยครับถ้าอย่างนั้นผมจะขอบริจาคนิยายกับสารคดีที่เคยเขียนเอาไว้ให้ผู้ใหญ่นำไปไว้ที่ห้องสมุดนะครับนับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับคุณผมขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับส่วนเรื่องบ้านเช่าไม่ต้องห่วงหรอกผมให้พักอยู่ที่นี่ด้วยกันเรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงแม่เด็กจัดการให้ผู้ใหญ่สนแสดงความมีน้ำใจแต่ยศนัยไม่อาจรับเอาไว้ได้ เขารีบปฏิเสธทันที ไม่หรอกครับผมต้องการบ้านเงียบๆไม่มีผู้คนผ่านไปผ่านมาเพื่อจะได้มีสมาธิในการทำงานครับแต่ก็ขอแค่มีไฟฟ้ากับน้ำเท่านั้นครับแค่นี้ผมก็อยู่ได้แล้ว เรื่องอาหารละคุณผมมีเสบียงติดตัวมาบ้างถ้าจะกินข้าวก็ซื้อที่ร้านขายอาหารตามสั่งก็ได้นี่ครับคุณนี่เป็นคนที่อยู่สงบสุขดีนะถ้าอย่างนั้นผมมีบ้านหลังหนึ่งอยู่กลางสวน มีน้ำไฟพร้อมสรรพแต่บ้านหลังนั้นไม่ใหญ่ผมปลูกเอาไว้นอนเล่นเวลาเข้าสวน คุณเข้าไปพักได้เลยเพราะเพิ่งทำความสะอาดเมื่อ2 วันนี้เองแล้วถ้าหากขาดเหลืออะไรบอกได้นี่เบอร์โทรศัพท์ของผมนะขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ค่าเช่าราคาคิดยังไงครับไม่คิดหรอกคุณอยู่ที่นั่นถือว่าช่วยเฝ้าสวนให้ผมก็แล้วกันนะผมกลัวว่าคุณจะเหงานั่นแหละมันเงียบมาก ผู้ใหญ่สนเน้นคำว่าเงียบแต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับยศนัยไม่เป็นไรครับผมชอบเงียบๆแล้วที่บ้านผู้ใหญ่อยู่กันแค่ 3 คนพ่อแม่ลูกหรือครับ ยศนัยถามถึงสมาชิกในบ้านของผู้ใหญ่สน เพราะเห็นว่ามีแกกับเมียวัยไล่เลี่ยกัน กับชายหนุ่มคนหนึ่ง อายุน่าจะ20ต้นๆ บัดนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เมื่อก่อนมี4 คน คือลูกสาว พี่ไอ้แต้มมัน แต่แล้วมันก็หายหัวไปเกือบ2 เดือนแล้ว ยังไม่รู้ข่าวคราวเลย คนเขาก็เอาไปลือต่างๆนานา ว่ามันหนีตามผู้ชาย ทั้งที่มันไม่เคยมีหนุ่มๆมาข้องแวะ ผมก็คิดว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นกับลูกสาวของผม เมื่อพูดถึงลูกสาว สีหน้าผู้ใหญ่สนเศร้าอย่างเห็นชัดเจน ยศนัยกล่าวขอโทษ และขอตัวไปยังบ้านหลังดังกล่าว โดยผู้ใหญ่สนขับมอเตอร์ไซค์มาส่ง ช่วยขนข้าวของลงจากรถให้ และแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ไฟฟ้ามีให้แสงสว่าง และช่วยให้เขาใช้กาต้มน้ำสำหรับดื่มกาแฟและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำอาบน้ำใช้เป็นน้ำบาดาลที่จะต้องใช้แรงโยกขึ้นมาใส่ถัง หรือทำอย่างอื่น ซึ่งไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา ที่นี่ไม่มีขโมยขโจรหรอกครับ ถ้าหากวันไหนคุณอยากได้เพื่อนนอน ผมก็จะให้ไอ้แต้มมานอนเป็นเพื่อนก็แล้วกันนะ ไม่รบกวนหรอกครับผู้ใหญ่ ผมอยู่ได้ ถ้าอย่างนั้นผมกลับก่อนนะ ตอนเย็นจะให้แม่เด็กทำกับข้าวมาเผื่อ แล้วให้ลูกชายเอามาให้ ผมไม่รบกวนหรอกครับผู้ใหญ่ ไม่เป็นไร คิดเสียว่าเป็นลูกหลานบ้านผม ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะ มีธุระเข้าตลาดสักหน่อย คุณจะเอาอะไรไหมล่ะ ไม่หรอกครับ ผมมีพร้อมแล้ว ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ ชายหนุ่มยกมือไหว้ผู้ใหญ่สน ด้วยความซาบซึ้งต่อน้ำใจอันดี จากนั้นเขาได้จัดเตรียมมุมสำหรับทำงาน โดยเอาโต๊ะกับเก้าอี้ออกมากาง จัดวางไว้ตรงมุมที่ติดกับหน้าต่างในห้องนอน บ้านไม้ชั้นเดียว ยกพื้นสูง บันได5 ขั้น มี1ห้องนอน กับ1ห้องโถง และส่วนที่เป็นครัวเล็กๆ มีแค่เพียงเตาถ่าน อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวแค่เพียงนิดหน่อย และตู้กับข้าว ส่วนห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ถ้าหากว่าท้องเสียในเวลากลางคืน เขาก็คงต้องถือไฟฉายส่องนำทางลงมา บรรยากาศกลางคืนไม่รู้ว่าจะน่ากลัวสักแค่ไหน ยศนัยนั่งทำงานด้วยการเขียนนิยายไปเรื่อยๆ แต่ก็มองลงมาข้างล่าง สายตาหยุดที่มะม่วงต้นใหญ่ ตรงบริเวณโคนที่มีใบแห้งกองสุมเอาไว้ เขาได้แต่แปลกใจ ทำไมผู้ใหญ่สน ไม่กวาดออกไปจะได้สะอาดสะอ้าน ชายหนุ่มยังคงนั่งทำงานอย่างติดพัน กระทั่งรู้สึกง่วง จนแทบลืมตาไม่ขึ้น เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน พยายามที่จะฝืนลืมตา แต่ไม่อาจทำได้ จึงทิ้งตัวลงไป นอนกับพื้นที่มีเสื่อกกปูเอาไว้ เขาหลับไปโดยไม่รู้ตัว ท่ามกลางความเงียบในห้วงนิทารม เขาได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันได แล้วมาหยุดอยู่หน้าห้องนอน ความเย็นของมวลอากาศพัดวูบเข้ามา เขารับรู้ได้ว่าขนลุกซู่ จนหนาวสะท้านไปทั้งตัว เสียงแมวร้องดังแทรกเข้ามาในโสตประสาท ยศนัยพยายามที่จะลืมตาขึ้นดูว่าแมวที่ไหนทำไมมาส่งเสียงร้องอยู่ตรงนี้ทว่าเขาไม่อาจลืมตาได้ เหมือนมีอะไรหนักๆมาทับเอาไว้ จำต้องนอนนิ่งๆเช่นเดิม แม้ว่าดวงตาทั้งสองข้างจะหลับ แต่เขารับรู้ถึงการเคลื่อนไหวและเสียงต่างๆได้ เสียงแมวตัวเดิมยังคงร้องขึ้นมาอีก และเขาได้ยินเสียงผู้หญิงดุมันเบาๆ ไม่เอาน่าไอ้มาว อย่ากวนคุณเขา ยศนัยมั่นใจว่าจะต้องมีผู้หญิงกับแมวขึ้นมาบนบ้านหลังนี้แน่นอน แต่ทำไมเขาไม่อาจลืมตาขึ้นมาได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องแปลกที่สุด เขาพยายามที่จะขยับตัว แต่ดูเหมือนว่าร่างกายถูกพันธนาการเอาไว้ ด้วยเชือกเส้นใหญ่มัดเขาเอาไว้จนแน่น และเสียงที่พยายามเปล่งออกมานั้น มันดังอยู่แค่ภายในลำคอของเขาเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ หรือว่าอยู่ในสภาพผีอำ ไปเถอะไอ้มาว เสียงหวานเย็นๆของผู้หญิงเรียกแมว ซึ่งยศนัยไม่รู้ว่าบ้านของเธอคนนั้นอยู่ที่ไหน นอกจากเสียงฝีเท้าค่อยๆจางหายไป ครู่หนึ่ง ยศนัยรู้สึกตัว ลืมตาขึ้น มองเพดานอย่างงงๆ เขาเพลียจนกลายเป็นเปรี้ย เรี่ยวแรงไม่รู้ว่าหายไปไหนหมด ครั้งแรกจริงๆ และฝันที่เหมือนไม่ใช่ฝัน เพราะมองไม่เห็นตัวตนของคนกับแมว นอกจากเสียงเท่านั้น เขาค่อยๆ หยัดกายลุกขึ้นนั่ง ซึ่งเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า ชายหนุ่มกวาดสายตา มองไปรอบบ้านด้วยอาการมึนงง เขาสลัดศีรษะไปมาจนรู้สึกดีขึ้น พร้อมกับตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่คือความฝันหรือความจริงกันแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น ยศนัยทำงานจนกระทั่งตะวันตกดิน ความมืดเข้ามาเยือน ความหิวเริ่มจู่โจม เขาตั้งใจว่ามื้อนี้คงต้องพึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับปลาทูน่ากระป๋อง ขณะกำลังจัดการกับอาหารง่ายๆ เสียงแตรรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้น พร้อมกับเสียงเรียกชื่อ คุณยศนัยครับ คุณยศนัย ใครกัน คนที่รู้ชื่อเรามีแค่เพียงผู้ใหญ่สนคนเดียวเท่านั้นนี่ ชายหนุ่มสงสัยต่อเสียงผู้ชายที่เรียกชื่อตนเอง กระทั่งโผล่หน้าออกมาจากหน้าต่าง เห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง หน้าตาดี ยืนอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ใหญ่สน อ้าวแต้ม ลูกชายผู้ใหญ่สนนี่นา มีอะไรครับแต้ม คือว่าพ่อให้ผมเอาข้าวมาส่งให้คุณครับ แม่ทำกับข้าวเผื่อ ไม่รู้ว่าคุณจะกินได้ไหม มีข้าว แกงเลียง กับปลาช่อนแดดเดียวทอดครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นพระคุณมากแล้วครับ ผมจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ ยศนัยรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินรายการอาหาร เขาลงจากบันไดมารับถุงกับข้าว ซึ่งแต้มส่งให้พร้อมกับขอบคุณ และกำลังจะเล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองให้ฟังในช่วงเวลาหลับ แต่แล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างมาปิดปากเขาไว้ แต้มเองก็รีบกลับ เพราะมีเพื่อนโทรศัพท์ตามออกไปกินเลี้ยง ยศนัยจึงถืออาหารเข้ามาข้างบน แล้วรับประทานด้วยความอร็ดอร่อย ดึกมากแล้ว ความเย็นยะเยือกได้เข้ามาครอบคลุมทุกอนูพื้นที่ ยศนัยขดตัวอยู่ภายใต้ผ้านวมผืนหนา โชคดีที่เขาเอาติดรถมาด้วย ไม่คิดเลยว่าที่นี่จะหนาวขนาดนี้ ซึ่งทำให้เขาหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่เต็มที่ บางทีก็ลุกไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ด้านล่างของบ้าน จากที่คิดว่าจะนั่งทำงานกลางคืน ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ เขาจะต้องทำงานในช่วงกลางวันให้มากที่สุด กลางคืนขอนอนเพียงอย่างเดียว เอาอีกแล้ว เสียงแมวร้องดังขึ้น ซึ่งเสียงของมันเย็นได้ยาวยานจนสะท้านเข้าไปในทรวงใน เหมือนกับว่าไม่ใช่เสียงแมวปกติที่ร้อง ยศนัยลืมตาในความมืด คราวนี้รับรู้ว่าไม่ได้ฝันและร่างกายเคลื่อนไหวได้ เสียงคนเดินขึ้นบันได แล้วหยุดอยู่ที่หน้าประตู ซึ่งเขาล็อกกลอนเอาไว้อย่างแน่นหนา เสียงนั้นยังคงเดินวนเวียนไปมา และเสียงแมวยังคงร้องดังๆ ติดกันหลายครั้ง และรับรู้ว่ามันร้องเหมือนได้รับความเจ็บปวด เสียงคนเดินกับเสียงแมว พวกเขาต้องการอะไรกันแน่นะ ยศนัยลุกขึ้น คว้ามีดปลายแหลม กระชับเอาไว้ในมือ ถ้าหากว่ามีเหตุไม่ชอบมาพากล ก็จะกระซวกผู้บุกรุกให้ไส้ไหล เขาเดินจรดปลายเท้าแบบย่องเบาๆ โดยตั้งใจว่าจะไปแอบฟังเสียงที่ประตู แต่แล้วเขาสะดุ้งร้องอุทานเสียงดัง จู่ๆประตูเปิดออกเอง พร้อมกับเสียงหมาหอน ดังโหยหวน จนทำให้เขาขนลุกขนชัน หมาที่ไหนมันหอนขึ้นมาในเวลาอันระทึกขวัญเช่นนี้ เขาสั่นไปทั้งตัว และแทบจะหวีดร้องออกมา เมื่อเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตู ข้างๆกัน มีแมวตัวใหญ่สีดำ ดวงตาแดงฉาน ราวกับมีถ่านไฟแดงๆ อยู่ในนั้น เฮ้ย เธอเป็นใคร ไม่มีคำตอบจากผู้หญิงผมยาว นอกจากเสียงแมวตาแดงร้องขึ้น เวลานั้นยศนัยยืนนิ่ง เหมือนถูกสะกด ไม่อาจขยับตัวได้ รับรู้แต่ว่ากลัวมากที่สุด แมวตัวนั้นคงไม่ใช่แมวธรรมดา มันอาจจะเป็นแมวผีก็ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะเป็นใคร ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน ช่วยฉันด้วย จู่ๆ เสียงผู้หญิงผมยาว ร้องขอความช่วยเหลือ เสียงดังเย็นยะเยือก ตามด้วยเสียงร้องไห้คร่ำครวญ ราวกับว่าได้รับความทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส ยศนัยในเวลานั้นสั่นไปทั้งตัว ได้แต่อ้าปากค้าง มองร่างผู้หญิงผมยาวที่หันหลังให้ แล้วเดินลงไปจากบันได โดยมีเจ้าแมวสีดำเดินตามไปติดๆ เธอเดินไปหยุดอยู่ใต้ต้นมะม่วงที่มีใบแห้งกองสุมเอาไว้ แล้วหายวับไปพร้อมๆกับเจ้าแมวสีดำตัวนั้น ยศนัยเห็นดังนั้น เย็นวาบไปทั้งตัว หัวใจแทบหยุดเต้น อุทานออกมาดังๆ ด้วยความกลัวสุดขีด ช่วยด้วย ช่วยด้วยผมถูกผีหลอก พร้อมๆกับสติดับวูบไปทันที นานเท่าไหร่ไม่รู้ได้ ชายหนุ่มรู้สึกตัวขึ้นมา รับรู้ว่าสว่างแล้ว เขานอนอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้ใหญ่สน ภรรยา และแต้มผู้เป็นลูกชาย เขาลุกพรวดขึ้นนั่ง เนื้อตัวสั่น พอๆกับริมฝีปากที่พูดแต่คำว่าผีหลอก ผีหลอก ผีหลอก ช่วยผมด้วยครับผู้ใหญ่ ใจเย็นๆครับ คุณยศนัยเกิดอะไรขึ้น ผีครับ ผมโดนผีหลอก ผีผู้หญิงผมยาว กับแมวสีดำชื่อไอ้หมาว ฮะ ผู้หญิงผมยาว กับแมวชื่อไอ้หมาวหรือ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน หน้าตาตื่นตระหนก โดยเฉพาะเมียผู้ใหญ่สน หน้าซีดขาว มีอาการเหมือนจะเป็นลม แต้มต้องผวาเข้าไปประคองทางด้านหลังเอาไว้ คุณเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้ใหญ่สนเร่งให้ยศนัยเล่าด้วยเสียงระรัว ซึ่งเขาเล่าเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ทุกคนฟัง เมื่อผู้ใหญ่รู้เท่านั้นถึงกับร้องไห้เสียงดัง แล้วกระโจนลงไปจากบ้าน เขาตรงไปยังโคนต้นมะม่วง โกยใบแห้งๆออก และเรียกลูกชายกับเมียไปดู ยศนัยเองก็ตามไปดูด้วย จึงรู้ว่ามีรอยดินของการขุดหลุมที่ยังใหม่อยู่ ผู้ใหญ่สนกับลูกชายช่วยกันเอาจอบขุดหลุมนั้นแล้วคุ้ยดินขึ้นมา ไม่นานเสียงร้องโฮจากคนทั้งสามดังขึ้น เมื่อเห็นโครงกระดูกของใครบางคนอยู่ในนั้น นางแตนลูกแม่ เมียผู้ใหญ่สนตะโกนเรียกชื่อลูกสาว พร้อมกับเป็นลมไปในทันที ผู้ใหญ่สนกับลูกชายช่วยกันประคองไปนั่งที่แคร่ใต้ถุนบ้าน จากนั้นได้โทรศัพท์ไปเรียกลูกบ้านให้ช่วยกันนำโครงกระดูกขึ้นมา และเห็นว่ามีโครงกระดูกสัตว์อยู่ในหลุมนั้นด้วย สิ่งที่เป็นหลักฐานมัดตัวผู้ต้องหาฆ่าแตนก็คือมีดปลายแหลมด้ามฝั่งพลอยแดง ทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่าเป็นมีดของศักดิ์ลูกชายจอมเกเรของเฒ่าแก่รับซื้อพืชไร่คนหนึ่ง ศักดิ์ถูกรวบตัวได้ในวันนั้นเขามาขอขมาศพและสารภาพว่าพยายามลวนลามแตน แต่เธอต่อสู้ขัดขืนจึงถูกแทงด้วยมีดจนตาย ขณะเดียวกันไอ้หม่าวแมวของเธอได้เข้ามาข่วนเขาที่แขน เขาก็เลยแทงมันจนตายดับตามเจ้าของไปด้วย แขนของผมเป็นแผลน่าเกลียดก็เลยไปสักลงสีเป็นรูปมังกรพันแขน ผู้ต้องหาโชว์แขนที่มีรอยสักให้ทุกคนดู แต่แล้วมันสะดุ้งร้องรั่นเสียงดัง เมื่อแต้มชกไปที่ใบหน้าเต็มแรง เขาชกด้วยความแค้น จนตำรวจต้องรีบเอาตัวผู้ต้องหาขึ้นรถเพื่อไปฝากขังตามระเบียบ ผู้ใหญ่สนเข้ามาขอบคุณยศนัยที่เป็นผู้ชี้นำให้พบบุตรสาว และให้พ้นจากข้อกล่าวหาว่าหนีตามผู้ชาย พร้อมทั้งให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไปนานเท่าไหร่ก็ได้ แต่ยศนัยรู้ว่าเขาไม่อาจอยู่ที่นี่ได้ รีบกล่าวลาและเก็บข้าวของขับรถกลับบ้านไปอย่างรวดเร็ว